มาดูกอนี้กันค่ะ โอเคเลยเนาะ เป็นสีม่วงเนาะ อ่า ดูความบางสวยงามมาก กรอบมากนี่ค่ะ กรอบจริงๆ สวัสดีนะคะ ปลูกเองปรุงเอง Aquaponics กับแมววันนี้ เดี๋ยวแม่ก็คือจะพาเพื่อนๆปลูกมันฝรั่งสีม่วงเนาะ เริ่มตั้งแต่การเตรียมดินไปจนกระทั่งเก็บเกี่ยวผลผลิตได้แม่ก็คือนั่งอยู่ในทันเนลแล้วก็ให้เพื่อนๆเดาว่าเมนูที่อยู่ในตะข่ายสีน้ำเงินคือเมนูอะไรเนาะอ่าลองเดากันเข้ามาแล้วก็ถ้าเพื่อนๆท่านไหนที่เพิ่งเข้ามาใหม่เนาะฝากกดติดตามช่อง YouTube แล้วก็เพจไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนั่นเอง ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มต้นปลูกมันฝรั่งสีม่วงพันธุ์หายากกันเลยค่ะ มันฝรั่งสีม่วงอยากลงดินเต็มที่แล้วเพื่อนๆดูสวยงามมากเนาะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะมาเอาเขาลงดินเพราะว่าอันเนี้ยเดี๋ยวเก็บไว้นานเดี๋ยวลำต้นจะไม่แข็งแรงเนาะเราจะมาเตรียมดินกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาปรุงดินก่อนปลูกเนาะอันนี้ก็จะเป็นกระบะเนาะที่แม่ปลูกของปีที่แล้วก็จะมาถอนหญ้าขุดถอนหญ้าออกให้หมดเลยเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมาปรุงดินเนาะดินบ้านธรรมดาแล้วก็ ปุ๋ยหมักที่ซื้อมาปุ๋ยหมักของพี่ไมเคิลก็คือซื้อเป็นแบบตันมาเนาะก็จะไม่ได้เป็นแบบถุงถ้าเพื่อนๆซื้อแบบถุงมาก็คือใช้ได้เช่นกันทางฝั่งเมืองไทยสามารถใช้ปุ๋ยตามที่มีได้เลยเนาะอ่าพี่ไมเคิลก็มาช่วยวันนี้ แม่ก็คลุกเคล้าดินสองส่วนให้เข้ากันเนาะดินกับปุ๋ยที่ซื้อมา แม่ใส่แค่นี้ไม่ได้ใส่อย่างอื่นเพิ่มแล้วนะ อ่าเกลี่ยดินเรียบร้อยแล้วแม่ก็มายกแปลงแบบนี้ค่ะเพราะว่าพืชมีหัวเนาะเขาจะ มีหัวออกมาเวลาเราปลูกแล้วก็ถ้าเราทำยกร่องขึ้นมาแบบนี้หัวก็จะมีที่ไปเนาะ ไม่อยากให้ แตกหัก โอ้โหดู ถุงละหนึ่งกิโลนะ อ่าได้แล้วต้นหนึ่ง กว่าจะได้มาทีละต้น อ่าเอาเป็นว่า <laughs> เอาเป็นว่าเดี๋ยวแม่จะมาจัดการต่อที่เหลือให้จบแล้วก็เดี๋ยวจะมาเริ่มต้นปลูกให้เพื่อนๆได้ดูเนาะอ่ามารอดูกันค่ะ ต้องบอกว่าปีนี้ลำบากลำบนมากเพราะว่าคือยอดเขาแตกยอดมาได้ขนาดนี้แล้วแบบแกะออกยากมากเนาะเดี๋ยวปีหน้าแม่จะแก้ตัวอีกรอบหนึ่งนะก็คือปกติอ่ะเขาจะให้ เอ่อมันฝรั่งงอกมานิดเดียวแล้วก็เขาตัดตาเนาะแล้วก็เอาไปคลุกกับขี้เถ้าเนาะแล้วก็มาปลูกยางมันฝรั่งลูกหนึ่งก็คือจะได้ หลายตาเนาะอันนี้ก็คือ <laughs> ทำอะไรไม่ได้แล้วเพราะว่ารากหรือว่ายอดมาแบบนี้แล้วเนาะแม่ก็ ขุดหลุมเนาะแล้วก็กลบอย่างเดียวแค่นั้นแล้วก็แม่ขุดความลึกอยู่ที่ประมาณหนึ่งฝ่ามือเนาะเพราะว่า เขาค่อนข้างจะยอดมาสูงยาวแล้วแล้วก็ เอ่อแม่เคยปลูกนะถ้าเขาแตกยอดมาแบบนี้ต้นเขาลำต้นที่ เอ่อแตกออกมาเขาจะไม่แข็งแรงเลยก็เอ่อก็เลยเอ่อขุดลึกหน่อยเนาะก็จะพยายามให้ต้นเขาแข็งแรงจะได้แบบ ล้มยากนิดหนึ่งเพราะว่าบ้านนอกของแม่นี่คือลมแรงมากเนาะ เนี่ยค่ะพี่ไมเคิลก็คือแผนกแกะนะกว่าจะได้ <laughs> กว่าจะแกะออกมาได้แต่ละหัว อ่าก็ ขุดไปแล้วก็กลบไปเลยประมาณนี้ค่ะ ช่วยกันทำมาหากินมาก พอได้แบบนี้เสร็จแล้วเนาะหลังจากที่ปลูกเสร็จแล้วนะคุณแม่ก็คือจะทำการรดน้ำเนาะวันละครั้ง รดให้ชุ่มวันละครั้งไปเลยแล้วก็คุณแม่จะรดน้ำจนกระทั่งดอกเขาเริ่มมาเนาะ เดี๋ยวแม่จะได้ตัดหญ้าเร็วๆนี้เพราะว่าที่ผ่านมาคือฝนตกตลอดเนาะอ่ามาดูมันฝรั่งสีม่วงที่ปลูกนอกบ้านกันเนาะปลูกนอกกรีนเฮาส์อันนี้ก็คือมีอายุได้ประมาณเกือบเดือนละเพราะว่าล็อตนี้ ค่อนข้างจะโอมากๆเนาะตั้งแต่เตรียมดินปลูกโน่นนี่นั่นไปเลย แต่ว่าตอน ก่อนปลูกเนาะลำต้นเขาก็คือจะเริ่มชะลูดแล้วอะก็จะทำให้ลำต้นไม่แข็งแรงเพื่อนๆจะ สังเกตว่าตรงเนี้ยเขาจะเล็กเนาะ โคนต้นจะเล็กแล้วก็เวลาเขางอกใหม่ต้นจะลำต้นจะใหญ่ทีเนี้ยเขาจะไม่แข็งแรงเพื่อนๆเนี่ยค่ะ เออทำไมแอบเห็นปมดอกเริ่มมาแล้วลงดินได้ไม่ถึงเดือนเนาะเพื่อนๆก็รอดูแล้วก็เอ่อ radish เห็นไหมหัวเริ่มมาให้แล้วเนาะอันนี้จะเป็น Giant Radish เอ่อเขาจะไม่แนะนำให้ปลูกอย่างอื่นร่วมกับมันฝรั่งเนาะเพราะว่ามันฝรั่งจะดึงเอ่อธาตุอาหารไปหมดผักอย่างอื่นก็จะไม่โตนะเพื่อนๆอันนี้จะเป็นงอกมาใหม่นะอันเนี้ย ถ้าอันไหนที่งอกมาใหม่เพื่อนๆจะสังเกตว่าลำต้นเขาอะ จะใหญ่แล้วก็แข็งแรงเนาะ ห้าสิบสี่ วันผ่านไปแม่ก็ได้ถ่ายเก็บบรรยากาศให้เพื่อนๆดูเรื่อยๆ สังเกตว่าดอกเริ่มมาเยอะ แล้วก็ช่วงที่ดอกเริ่มมาแม่ก็คือจะไม่ได้รดน้ำทุกวันแล้ว ก็จะอาจจะรดวันเว้นวันอะไรเงี้ย ก็มีถ่ายดอกของมันฝรั่งสีขาว มาเปรียบเทียบกับมันฝรั่งสีม่วงให้เพื่อนๆดูด้วย
อ่ะเอาทีละแปลงเนาะ เอาต้นเขาออกก่อน โอ้ อันนี้ก็จะมาเป็นพวง ปลูกแบบเนี้ยหัวเขาจะโตกว่าที่แม่ปลูกในถุงหรือใน ถังเนาะทิ้งไว้จนเขามีอายุของเขาอะเนาะเนี่ยค่ะ ประมาณตีไปที่ประมาณสามเดือนได้ มาดูก้อนนี้กันค่ะ โอเคเลยเนาะ โอเค radish มาด้วยอ่านี่ประมาณนี้เลย กองไว้ก่อนแล้วก็เดี๋ยว อุ้ยเยอะอยู่นะ เพื่อนดูเนี่ยค่ะเยอะอยู่ ได้อยู่นะ มันฝรั่งของแม่ก็คือเก็บได้ประมาณครึ่งกระสอบเนาะแล้วก็วิธีเก็บยังไงให้อยู่ได้นานข้ามปีแม่เคยแชร์ไปก่อนหน้านู้นแล้วเดี๋ยวจะใส่ลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ให้กับเพื่อนๆแล้วก็ทางฝั่งอังกฤษถ้าอยากทดลองปลูกเนาะเดี๋ยวแม่จะใส่ลิงก์ไว้ว่าพี่ไมเคิลหาซื้อได้จากไหนแล้วก็ถ้าใครที่เคยลองทานแล้วเนาะลองเม้นกันมาดูว่ารสชาติเหมือนอะไรเอาเป็นว่าไว้เจอกันกับแม่ในคลิปหน้าวันนี้สวัสดีนะคะ